สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมาเช็คอินที่วัฒนานครกับการออกโรงทานข้าวต้มหัวงอกนะจ๊ะ นี่ทำอย่างไรมาดูกัน มีข้าวต้มนะคะเป็นหลัก แล้วก็มะพร้าวขูดนะคะ เป็นเส้นๆนะคะ มะพร้าวอ่อนก็อร่อยมากเลยนะทุกคน แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ปอกข้าวต้มแล้วก็หั่นแล้วก็ไปคลุกกับมะพร้าวขูดนะ เราเอามาใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยโฟมพร้อมด้วยช้อนนะคะ จะได้สะดวกในการรับประทานนะคะ ก็โรยด้วยงานะคะ ที่ผสมกับน้ำตาลนะคะ จะได้หอมมันหวานอร่อย ครบรสเลยค่ะทุกคน วันนั้นโรงทานก็มีเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่าน้อยก็เอามาฝากเฉพาะโรงทานของตัวเอง <laughs> นี่แหละค่ะ ข้าวต้มหัวงอกอร่อยหวานมัน อร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำโอเลี้ยงที่น้อยชอบเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย